น้องดาววีคิดสมาย
วันนี้เอาข้าวสวยราดน้ำแกงเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ค่ะเจ๊ แต่ถ้าใจบุญก็ติดเนื้อไปให้สักนิดก็ดีนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยววันหลังถ้ามาเย็นๆฉันจะแถมไปให้นะ พอดีเพิ่งเปิดร้าน
ได้ขอบใจล่วงหน้าเลยนะเจ๊
จ้ะ
เออคุณวอ
ครับ
ได้ข่าวว่ารถเก็บขยะของเทศบาลเขาเพิ่มค่าเก็บขยะรายเดือนเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน พอดีผมยกเลิกถังขยะของเทศบาลไปแล้ว
อ้าว แล้วคุณวอทิ้งขยะยังไงล่ะคะ
อ๋อ ทิ้งกันเองครับ พอดีขยะในรีสอร์ทมันไม่ค่อยเยอะ ฝนอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
ไปกลับรีสอร์ทกัน
อืม
ลงบัญชีรีสอร์ทเหมือนเดิมนะเจ๊
ได้ แปลกจัง
แปลกอะไรเหรอตัวเอง
ประหยัดขนาดที่เอาขยะไปทิ้งเอง แต่กลับมีน้ำใจ เอาข้าวราดแกงไปให้ลุงจรจัดกินทั่วเนี่ยนะ แถมยังบอกว่าเปิดห้องในรีสอร์ทให้ลุงนอนฟรีๆด้วย
ลุงลุงตื่นได้แล้วลุง ลุงตื่นได้แล้ว
เมื่อคืนนอนดึกหรือไงลุง ตื่นแล้วสายเลย
นอนตี 4ครับคุณวอ
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ นี่ เอาข้าวไปกิน แต่เอาขยะที่รีสอร์ทไปทิ้งก่อนนะ แล้วค่อยกินข้าว
ครับคุณฝน
ขยันขยันหน่อยนะลุง เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้กินทุกวัน
ครับคุณวอ
เอมิว นั่นใช่ลุงคนจรจัดที่มาอยู่หน้ารีสอร์ทหรือเปล่าอะ
น่าจะใช่มั้ง
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีจ้าลูก
นี่ ลุงจะไปไหนคะเนี่ย
ลุงจะเอาขยะที่รีสอร์ทไปทิ้งจ้าลูก
มีหน้าล่ะสองคนนั้นถึงได้ยกเลิกถังขยะเทศบาลหน้ารีสอร์ท นี่ ลุงยังไม่ได้ทานข้าวเหรอคะ
ยังเลยลูกลุงต้องเอาถุงขยะไปทิ้งก่อนถึงจะกินข้าวได้
ลุงเดี๋ยวหนูเอาขยะไปทิ้งให้ลุงกินข้าวเถอะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรลุง มา
ขอบใจนะลูก
ค่ะไปก่อนนะคะลุง
ลาปาก ขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันฝากไปให้ลุงไม่ใช่พวกเธอ
ว้า อดเลย
แล้วของเราไม่มีฝากบ้างเหรอเจ๊
ไม่มีครับ ยังไงผมฝากให้ลุงด้วยนะครับ
ได้ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะพวกเราเป็นคนดีมีน้ำใจเหมือนกัน ไปเถอะพี่วอ
ไป
ตัวเอง เป็นอะไรไม่สบายใจเหรอ
แล้วถ้าสองคนนั้นเขาไม่เอาข้าวไปให้ลุงล่ะ
ถ้าตัวเองไม่สบายใจ ก็ตามไปดูสิ
ลุง นี่วันนี้กับข้าวเพียบเลย
เจร้านข้าวแกงเขาฝากมาให้น่ากินไหมลุง
น่ากินจังเลย
ลุงเปียกไปไหนอ่ะ
สงสัยเอาขยะไปทิ้งมั้ง
พี่วอวันนี้รีบเอามอไซค์ไปปะยางเลยนะไม่อย่างนั้นเราต้องเดินกลับอีก
ได้
พี่วอพี่วอของหายหมดเลย
ฝน มอไซค์หาย
ลุงเปียก
อ้าวลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับนอนหลับสบายไหม
นอนหลับสบายดีเลยลุงไม่ได้นอนสบายแบบนี้มานานแล้วลูก เช้านี้มีอะไรให้ลุงช่วยทำมั่ง
ไม่เป็นไรลุง ทานข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวหนูไปตักข้าวให้
มาลุงนั่งเลย
ลุง
ลุง
มีเรื่องอะไรกันครับ
ลุงทำไมทำแบบนี้
ใช่
ลุงเขาทำอะไรพวกคุณ
เจ๊ยังจะมาถามหนูอีกเหรอ หนูอุตส่าห์เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ที่อยู่ที่นอนแต่ลุงกลับมาเนรคุณหนูเนี่ยนะ
ฝน คุณวอ ลองใช้สมองไต่ตองสักนิดสิคะ ใครกันแน่ ที่มีพระคุณ ใครกันแน่ ที่เนรคุณ
ลุง นี่วันนี้กับข้าวเพียบเลย
เจร้านข้าวแกงเขาฝากมาให้น่ากินไหมลุง
น่ากินจังเลย
เดี๋ยวลุงเอาขยะไปทิ้งให้เรียบร้อยนะกลับมาพวกเราก็กินเหลือแค่น้ำแกงพอดีแหละ
หมายความว่ายังไงเหรอครับ ผมได้กินแต่น้ำแกงเลยครับ
ก็ใช่นะสิลุง
ไหนว่าเขาฝากมาให้ผม
ก็คนฝากเขาไม่ได้บอกนี่ว่าใครกินน้ำใครกินเนื้อ เดี๋ยวลุงทิ้งขยะเสร็จไปเอาน้ำแกงที่เหลือในครัวนะ ไปฝนกินข้าวกัน
มาพี่วอ
ให้ข้าวเปล่าราดน้ำแกง แลกกับลุงต้องไปนอนรีสอร์ทแทนรปภ คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่รู้แหละ ลุงก็เป็นทรัพย์สินของรีสอร์ทยังไงฉันก็จะเอาคืน ลุงกลับรีสอร์ทเดี๋ยวนี้
ลุงไม่ใช่สมบัติหรือสิ่งของของใคร ลุงมีหัวใจ ลุงจะอยู่กับเจ๊ออมที่นี่
พี่วอ
ลุง ท่านประเสริฐ ท่านรู้ได้ไง
ฝนเพิ่งไลน์บอกท่านเมื่อตะกี้นี้
สวัสดีครับท่าน
คุณวอ ของหายไปได้ยังไงรปภ.ทำอะไรอยู่
คือ
ทำเรื่องเคลมทรัพย์สินที่หายจากบริษัทรปภ.ด้วยนะ
ไม่ได้ครับท่าน ผมเพิ่งยกเลิกรปภ.ไปเมื่อต้นเดือนนี้เองครับ
ใครเป็นคนลงนาม
ผมเองครับ
ดี ถ้างั้นคุณก็รับผิดชอบทรัพย์สินที่หายไปทั้งหมดด้วย ไม่งั้นผมจะเอาเรื่อง
เดี๋ยวครับท่าน ท่านครับ ท่านครับ โอ้ ย
ไม่เป็นไรนะพี่วอโอ้
คุณวอ
ครับ
ถ้าไม่มีเงิน เดี๋ยวลุงเลี้ยงข้าวเปล่ากับน้ำแกงก็ได้นะ
จริงนะครับลุง
จริง
หนูด้วยนะคะลุง
ได้
ขอบคุณครับ เราไม่อดตายแล้ว
พี่แอนคะ อาหารมาส่งแล้วค่ะ
อ้าวนุชมาส่งเองเลยเหรอ
พอดีวันนี้ลูกค้าที่ร้านเยอะค่ะ นุชเลยมาส่งเอง
อ๋อ แล้วนุชเป็นไงบ้าง แพ้หนักไหม
ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ สงสัยเจ้าตัวเล็กจะสงสารพี่แม็ก
แล้วไปฝากครรภ์ยังไง ใครพาไป เฮ้ย ไอคนที่มันทำนุชท้องโตนี่มันเลวจริงๆ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ขนาดนุชดีแล้วก็สวยแบบนี้ มันยังไม่รับผิดชอบ ถ้าเป็นพี่ พี่ไม่ยอมหรอก
หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ มีพี่แม็กดูแลอยู่ทั้งคน ผู้ชายคนเดียวนุชไม่สนใจหรอกค่ะ
ดีจ้ะ นุชรอพี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่ไปหยิบเงินให้
ค่ะ
นุช สบายดีไหม
สบายดีค่ะ พี่ไอซ์ล่ะ
สบายดี
โอ้ยนุชไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าไอซ์หรอก เขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้ว
จริงเหรอคะ ยินดีด้วยนะคะพี่ไอซ์
พี่ภูมิใจในตัวแกมากเลยนะไอซ์ที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับคนในครอบครัวของเรา ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือเรื่องแฟน แกต้องหาแฟนที่เพียบพร้อมเข้าใจไหม
ครับพี่ไม่ต้องห่วงครับผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง
เออ พี่เกือบลืมให้เงินนุชเลยนี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ งั้นนุชขอตัวก่อนนะคะ
สงสารนุชเนาะท้องไม่มีพ่อ เออ แกทำงานที่เดียวกับนุชนี่ ไม่รู้เหรอว่านุชชอบพอกับใคร
ไม่รู้สิครับ ผมกับนุชทำคนละแผนกกัน พี่แอน ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับกลัวสาย
จ้ะ เดินทางปลอดภัยนะ ตั้งใจทำงาน
เงินค่าข้าวบ้านพี่แอนค่ะ
ขอบใจมากนุช นุช เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
พี่แม็ก คือนุช
เรื่องท้องใช่ไหม นุชไม่ต้องคิดมากนะ ใครถามอะไรก็ช่างมัน ขนาดพี่ยังไม่เคยถามจี้นุชเลย ว่าใครคือพ่อของเด็ก นุชจะคิดมากไปทำไม หืม
พี่แม็กอายไหม ที่หนูท้องไม่มีพ่ออะ
พี่ไม่มีวันอาย เรื่องที่นุชท้องไม่มีพ่อ ไม่มีพ่อก็ช่างมันไปเลย ยังมีพี่ชายคนนี้อยู่ พี่ชายคนนี้จะดูแลและปกป้องนุชกับหลานในท้องเอง
ขอบคุณมากนะพี่แม็ก
ไม่ต้องร้องนะ อ้าวแอนไปไงมาไงเนี่ย
<laughs> วันนี้น้องชายพามาเลี้ยงข้าวค่ะพี่แม็ก
สวัสดีครับพี่แม็ก
สวัสดีไอซ์ ไม่เจอตั้งนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
ขอแบบเดิมนะคะ จัดหนักมาได้เลยค่ะพี่แม็ก
ได้จ้ะรอแป๊บนะ
แล้วน้องนุชเป็นยังไงบ้างคะพี่แม็ก
ตอนนี้ยายนุชอยู่โรงพยาบาลแพ้ท้องหนักเลย
แล้วใครจะจดรับรองบุตรล่ะคะ
เดี๋ยวตอนที่ยายนุชออกจากโรงพยาบาลถ้าไหวพี่จะให้แต่งงานกับรุ่นน้องของพี่ เขารู้เรื่องของยายนุชทุกอย่างแล้วก็รับได้ อีกอย่างรุ่นน้องของพี่ก็ยังไม่มีแฟน
แต่ว่าเขาไม่ได้รักกัน มันจะไม่มีปัญหากับเด็กหรอครับ
มันก็ยังดีกว่าผู้ชายเร็วๆที่ทำน้องสาวพี่ท้องและไม่รับผิดชอบก็แล้วกัน
ยังไงฉันก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ยายนุชมีคนดูแลแล้ว ถ้ามีงานมงคลอย่าลืมแจกการ์ดเราสองคนนะคะ
ขอให้รักกันจนแก่เฒ่านะ พี่ฝากน้องพี่ด้วยนะบัส
จะไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น
แกหมายความว่ายังไงไอ้
ไอ้ นี่มันอะไร ทำไมต้องมาสร้างความวุ่นวายในงานแต่งน้องสาวพี่
ผม เป็นพ่อของเด็กครับ เราเลิกกัน
ทำไมล่ะพี่ไอซ์
พี่ไม่อยากทำให้พี่แอนผิดหวัง
เรื่องจริงเหรอนุช
ใช่ค่ะ พี่ไอซ์เขาเป็นพ่อของเด็กในท้องนุชเอง
ทำไมแกทำแบบนี้ฮะไอ้
เพราะพี่คาดหวังในตัวผมไว้สูงเกินไป พี่อยากให้ผมได้แฟน ที่มีหน้ามีตาในสังคม บ้านเราจะได้ไม่น้อยหน้าใคร แต่ผมไม่คิดว่านุชจะท้อง
ไอ้น้องไม่รักดีฉันสั่งฉันสอนให้แกเป็นคนแบบนี้เหรอ ฉันอุตส่าห์ตั้งความหวังไว้กับแกให้แต่สิ่งดีๆแล้วดูสิ่งที่แกทำสิ
คิดว่าทำแบบนั้นไปมันจะดีกับน้องเหรอแอน
สิ่งที่ฉันเลือกมันต้องดีกับน้องฉันอยู่แล้วสิพี่แม็ก
ฉันเลี้ยงน้องฉันมาฉันไม่เคยคาดหวังอะไรในตัวน้องไม่เคยถามสักคำว่าใครคือพ่อเด็ก แล้วแกล่ะ ทำไมเลี้ยงน้องแบบนี้
ตลอดเวลาที่พี่สั่งแก ให้ทำนู่นทำนี่เพราะพี่อยากเห็นน้องพี่มีอนาคตที่ดี แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะสั่งแก
พี่แอนครับ
พี่ขอสั่งให้แกรับผิดชอบนุช และแต่งงานกับนุชทันที
จริงเหรอครับพี่แอน
นุชเขาเป็นคนดีเป็นเด็กน่ารัก เขาเหมาะสมกับแก
ไปเถอะ พี่เห็นเรามีความสุข อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูก แค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว
ขอบคุณนะคะ
แต่ก่อนจะแต่งงานกันอย่าลืมสินสอดนะ
แหมเดี๋ยวจัดให้หนักเลยค่ะพี่แม็ก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน